วิธีต่อสายสัญญาณนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่า AV ตรงไหนก็ตรงนี้นะครับ สัญญาณโปรเจคเตอร์นะครับ Mini Projector นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เขาจะมีให้มาเลยนะครับ แล้วก็ นำสายสัญญาณนะครับจาก เครื่องเล่นต่างๆ นี่ก็กรณีเป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ เครื่องนี้ Blu-ray Disc นะครับ ถ้าท่านมี DVD ก็ทำแบบเดียวกันนะครับนำสายตัวนี้มาต่อแล้วก็เหลืองแดงขาวก็เข้าตรงนี้กันเลยนะครับ หลังจากต่อแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหลืองเข้าเหลืองแดงเข้าแดงขาวเข้าขาวนะครับ ทีนี้ ผมจะเปิด ฉายตัวนี้เลยนะครับ เปิดเครื่องขออภัยเปิดโปรเจคเตอร์ก่อนนะครับ ผมจะเปิดโปรเจคเตอร์ก่อน นะครับ เปิดโปรเจคเตอร์ให้มันฉายไปใส่จอตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เปิดโปรเจคเตอร์ก่อนนะครับ นี่แหละครับ นี่ครับแจ่มเลยทีเดียวนะครับ please wait นะครับ มันขึ้นมาแบบนี้คำว่า please wait ก็คือให้รอก่อน พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรากด ตรงนี้นะครับ เป็นการ เขาเรียกอะไรครับ เป็นการในตรงนี้ input นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ สัญญาณตรงนี้เป็นลูกศรชี้มาทางขวานะครับ ที่จะนำสัญญาณไปยัง AV นะครับ ดูหน้าจอ เมื่อกดตรงนี้อันที่1นะครับปุ๊บ มันก็จะไล่ไปตาม step ของมันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ไล่มาหาที่คำว่า AV นะครับนี่ครับ ขออภัยนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมบอกให้กดตรงนี้ แต่จริงๆ กดลูกศรตรงนี้ก็ได้นะครับ ลูกศรชี้มาทางขวาผมจะกดนะครับ ปึ๊บนี่ครับแดงๆอันที่1อันที่2ก็มา setting นี่ HDMI อันนี้ AV นะครับ AV แล้วก็กดโอเคตกลงไปได้เลยนะครับ เมื่อตกลงไปเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วก็ผมจะกดเล่นจากเครื่องนี้นะครับ กดหนังจากเครื่องนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็เร่งเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียงมันก็เร่งอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือการเล่น จากเครื่องเล่นตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้ขออภัยนะครับ ผมลืมเสียบสายมิน่าเสียงไม่มานี่ครับ ผมต่อไปตรงโน้นอยู่นะครับ อันนี้ต้องถอดออกเดี๋ยวผมจะเสียบ สัญญาณเสียงต้องเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ แดงก็เข้าแดงขาวก็เข้าขาวนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เสียบแล้ว ทีนี้ก็จะมีเสียงแล้วเห็นไหมครับ นี่เร่งเสียงตรงนี้ เร่งเสียงได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่เร่งเสียงแล้วครับ มีเสียงขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ วิธีการต่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ stop ดูนะครับ stop แล้วก็เข้าเมนูดูสิ นี่ครับเมนูนะครับ ตรงนี้ลำโพงนะครับ ผมจะมาดูว่า ลำโพงมัน set ลำโพงอะไร balance ก็พอดีแล้วนะครับนี่ set sound mode standard นะครับเบสแล้วก็ surround เขา off ไว้นะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้น เอา standard ไว้นั่นแหละครับ ก็มีเสียงแล้วนะครับ standard นี่ครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับในการต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ